ดวงดีดวงเด่นประจำเดือนมีนาคมนี้ค่ะ แต่ละราศีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณคำทำนายของแม่หมอไอคนสวยด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาเริ่มต้นเดือนแบบนี้นะคะ เรามาอัปเดตดวงกันหน่อยนะคะ ว่าแต่ละราศีจะเจออะไรบ้างจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ หรือด้านสุขภาพนั่นเองนะคะ เราไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา ไม่ใช่ค่ะ เสียเวลาเล่นอีกแล้ว ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะอ่ะ เรื่องแรกนะคะ ไปที่เรื่องความรักกันก่อนดีกว่าค่ะ จะมีชาวสองราศีนี้คือชาวราศีเมษและชาวราศีกรกฎค่ะ คุณจะมีความรักโดดเด่นลงตัวสุดๆค่ะ เขาจะดูแลเอาใจใส่คุณมากๆนะคะ แล้วก็เปย์ฉ่ำมากเช่นเดียวกันค่ะสำหรับ2ราศีนี้นะคะคือชาวราศีเมษกับชาวราศีกรกฎนะคะ คือโดดเด่นเรื่องความรักค่ะอ่ะ ต่อมาไปดูที่อันที่2กันบ้างนะคะ ก็คือโดดเด่นเรื่องการงานค่ะ จะมี3ราศีนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าสู่ความสำเร็จค่ะ ได้ทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ จะมี3ราศีได้แก่ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมังกรนะคะ และชาวราศีกุมค่ะ กดน้อมรับคำทำนายรอรับความปังกันได้เลยค่ะ เปิดดวงเรื่องการงานได้เลยนะคะอ่ะต่อมามาด้านเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ ด้านสุขภาพเหมาไป5ราศีเลยค่ะ จะมีชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู และชาวราศีมีนค่ะ ทั้ง5ราศีนี้นะคะ ระวังนะคะ ด้านสุขภาพให้ดี เพราะช่วงนี้นะคะ จะมีความเครียดหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ ควรพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และดูแลสุขภาพ ดูแลเอาใจใส่ตัวเองในเดือนนี้ด้วยนะคะอ่ะช่วงนี้ก็คือดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจให้ดีด้วยค่ะ ไปดูที่เรื่องการเงินและโชคลาภกันบ้าง บอกเลยนะคะ สุดท้ายแล้วโดดเด่นเรื่องการเงินและโชคลาภนะคะ รับทรัพย์ได้แก่ชาวราศีกันค่ะ มาคนเดียวปังคนเดียวเลยค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์รับโชคใหญ่ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันกดน้อมรับคำทำนายกันได้เลยบอกเลยว่าปังมากๆได้ทั้งรับทรัพย์และก็รับโชคในเดือนนี้เลยค่ะ มาเดี่ยวลุยเดี่ยวได้เดี่ยวเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ 12 ราศีนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะโดดเด่นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ หรือโชคลาภคุณก็สามารถกดน้อมรับคำทำนายหรืออัปเดตดวงได้ง่ายๆนะคะ เพียงกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตดวงในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาลงก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ